สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับ พบกับช่องนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official ครับเมื่อนี้ ตามสัญญาเลยพี่น้องครับ ตอนแรกพามาชมตอนที่ทำนะครับผม บัดนี้เรียกแล้วเด้ วันนี้คนสวยมาด้วยครับ น้องจิน
สวัสดีค่ะ
น้องจินคนสวยมาแล้วนะครับโอ้ย
น้องจินลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง
น้อง ผู้ใดอีกผู้ใดอีกผู้ใดอีกครับ ไปนี่ นี่ครับสวัสดีพี่ต้นครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ช่องน้องนนท์นะครับ
ชานนท์
ชานนท์ลำเพลิน Official
นาน
นะครับ เปิดช่องได้มือว่านเนาะ
เปิดเมื่อวานนี่
เปิดมือว่านนี่นะครับคนติดตามไปแล้ว
ยังไม่ทันร้อยเท่าไหร่ครับยังไม่ทันร้อยยังไม่ทันร้อย
อ๋อนะครับเดี๋ยวสิฝากช่องเดี๋ยวสิฝากช่องงาน
เฮ้ยฝากช่องโอเคโอเคโอเค
นะครับเอา
ของแท้
ของแท้เลยนะ
อุ้ยเห็นไหน
ไม่
ไม่
บ้านน้อง รถบ้านครับ
รถบ้านรถบ้าน
โอ้ ผมเป็นยังนะครับน้องรถบ้านก็คักนี่ละบ้านเจ้าของนอนหมู่นี้ก็คักนี่ละ
มันเป็นของร้อน
เดินทาง
เดินทาง
นะครับ ภาพนี้คือดัดแปลงเห็ดแบบ
ครับ
ด้านใน นะครับ ติดแอร์บ้านเลยครับพี่น้อง
แมนครับ
เป็นรถติดแคลิบอยนะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ ติดตั้งเป็นแอร์บ้านด้านใน
แมน
ต่างมาติดให้เองเลยพี่น้อง
ช่างเดินทางมาจากปทุมธานีบอกเลย
ช่างมาจากไหน จากมาปทุมธานี
จากปทุมธานีผมบอกเลย
จากคลองหลวงปทุมธานีกรุงเทพฯพี่น้องครับ
กรุงเทพกรุงเทพ
เดี๋ยวราคาตกกี่ตั้งเดี๋ยวค่อยบอกที่หลังนะครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวค่อยว่ากัน 8,000 BTU
นะครับอันนี้ 8,000 BTU เนาะ
8,000 BTU ครับแล้วกล่องไฟ
อันนี้คือกองไฟ
กัน แม่นครับกล่องไฟเดี๋ยวจังถามซางเดี๋ยวจังถามซางน้ำ
แล้วสิถามสั่ งน้ำนะ ถามผู้คนมีความรู้
ถามซางน้ำ
ด้านบนเป็นเสียงบือๆนี่เสียงหนาคอมเพรสเซอร์แอร์ด้วยนะ
ไอ้บือนี่คือคอมพิวเตอร์ครับ คอมพิวเตอร์
นะครับนี่ติดแครี่บอยครับรถกระบะติดแครี่บอยแต่ว่าด้านในดัดแปลงเป็นติดแอร์บ้าน
แมนครับ
นะครับคือด้านในนี่เฮ็ดเป็นที่นอนเลย
เป็นที่นอนครับ
เฮ็ดเป็นที่นอนตรงนี้
แมนครับ
คือนอน แก้วเลยนะครับ
แล้วเลยครับ
นะครับสามารถเสียบไฟบ้าน
เสียบไฟบ้านชาร์จได้ใช่ครับเปิดแอร์เลย
ได้เลย โอ้ขอทาให้พี่น้องขอทา
ครับ
นี่คือเฮ็ดจังสีไปก่อนเนาะ
แมนครับ ผมว่า
นนท์บอกว่าเดี๋ยวหาเงินจักปีสองปีก่อน
แมนครับ
แล้วก็จังสีเอารถแบบพี่ต้นพะนะ
ครับพี่น้องคิดว่าถ้าแบบ มันดีกว่าที่เราจะไปแบบไปแล้วก็ไปเปิดห้องใช่ไหม มันจะมันในอนาคตหลายหลายๆมื้อหลายๆวันไปเพราะเขามีงานซุมื้อแล้วมันจะหนักครับมันจะค่าใช้จ่ายมันจะหนักกว่า
แม่น คือประหยัดค่ารีสอร์ทไว้ยังไง
ประหยัดครับประหยัดค่ารีสอร์ทลง
แมนครับค่ารีสอร์ทมันก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้องแพงแต่เด้
แมนแมนแมน
นะครับ600-700เนาะ
เขาอาศัยงานที่ว่าเขาไป
500 600 700คือมือปะนี่
ซุมื้อบัดนี้เขาไปมี หน้างานอาจสิมีน้ำพี่น้องน้ำบ้านมีวัดมีโรงเรียนอย่างเขาก็อาศัยพี่น้องเขาทั้งเจ้าภาพทั้งหยังเขาได้อยู่สินะพี่น้องเขา
อ่ะพี่น้องสุดยอดเลยบ่ครับเห็นเรา ผมขอไปเบิ่งก่อน ผมขอไปสัมผัสแอร์ก่อนพี่น้องครับ
พี่ต้น ขึ้นไปตรวจเช็คนะครับ
ขอไปสัมผัสแอร์จากบาทก่อน
ไปขึ้นไปตรวจภายในรู้เป็นไง
โอ้ยตรวจไม่ได้วะดิ
ตรวจภายใน
โอ้คือเย็นดีเลยพี่น้องครับ
หนาวป่ะครับผม
โอ้ยบ่ต้องห่วงเรื่องความหนาวความเย็นบ่ต้องห่วงเลยครับ
บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง
โอ้
นี่
อันนี้เป็น
นี่คือพี่ช่างยอดฝีมือครับ เอ้ยครับผม
อันนี้เป็น ถามช่างนะครับอันนี้
ครับ
สวัสดีช่างครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับช่างมาจากบริษัท
อันนี้ ปทุมครับปทุม บริษัทอะไรครับอ๋อผมมาจากไอ้ป๊อปแคมเปอร์ครับ
ป๊อปแคมเปอร์เนาะ
ใช่ครับ
โอ้ทำเป็นพวกรถบ้านรถอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม
โอ
รถ้บ้าน
ครับครับมาจาก
ทำรถบ้านด้วยทำติดตั้งแอร์ติดกล่องไฟพร้อม
รถบ้านประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ทำภายในอะไรท
ตอนนี้พี่ต้นกำลังซ่อสร้างครับ
โอ้ตกแต่งภายในของรถบ้าน
ำต้องตกแต่งภายในรถตู้รถทุกอย่างครับผมที่เป็นตู้นอนนะทุกอย่างครับทำหมด
อ๋อครับผมสุดยอด
ครับ
นะครับมาจากปทุมธานีเนาะ
ใช่ครับ
นะครับคืออันนี้คือ ติดตั้งภายใน เป็นรถ
เคลลี่บอย
แคดดี้บอยนะเดียว
ครับ ห้องเล็กๆอย่างนี้เย็นเร็ว
แอร์อันนี้แอร์กี่ BTU ครับ
8,000ครับ
8,000 BTU
ใช่เย็นเร็วครับเพราะว่าห้องโดยสารมันเล็กมากเดี๋ยวตัดแล้วครับอุณหภูมิ25ก็ตัด
อันนี้เปิด25เองนะครับ
ใช่ครับ
เย็นมากเลยครับ
ถ้าเราปิดปุ๊บปุ๊บเดียวตัดเลย จะยืดการใช้งานของแบตเตอรี่ได้เยอะครับ
อันนี้คือกล่องนี้คืออะไรครับ
กล่องไฟครับผม
กล่องไฟไม่ใช่ไม่ใช่แบตเตอรี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เป็นแบตเตอรี่แหละครับอยู่ข้างในใช่แบตเตอรี่ลิเธียมครับ
แบตเตอรี่ด้วย ลิเธียม
ฟอสเฟตอยู่ข้างในครับมองในอะคริลิกจะเห็น
อ๋อ
ครับ
มันชาร์จครั้งหนึ่งมันเต็มแล้วมันใช้ได้เป็นวันไหมหรือยังไงหรือว่า
ใช้ได้เป็นวันเลยเนี่ยยิ่งรถอย่างเงี้ยผมบอกได้เลยเปิดได้ยัน
เป็นวันเลย
น่าจะมีเป็นวันเลยอ่ะยันกลางคืนเที่ยงคืนตีหนึ่งน่าจะถึงครับ ถึงอยู่
อ๋อ
ครับผม
เปิดแล้วมันเก็บไฟได้ด้วย
แต่ถ้าใช้กลางคืนจะอยู่ได้3 คืนเต็มๆครับ
ดู
ใช่3 คืนเต็มๆ
3 คืนเลยนะนนท์
3 คืน เพราะว่าเราต้องดูที่ห้องโดยสารด้วยครับมัน
บัตร ของ
อ่ะ
จะเมค คอมเพรสเซอร์จะตัดการทำงานบ่อย ครับมันตัดบ่อยปุ๊บมันจะกินแอมป์อยู่แค่4แอมป์เนี่ยครับเนี่ยฮะเนี่ยมันจะกินแอมป์อยู่ประมาณ29แอมป์เห็นไหมครับเนี่ย
มันก็
อ๋อนี่นะ
นี่แหละ28.8 ตอนนี้เราเปิดประตูอยู่ถ้าเราปิดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวแอมป์จะอยู่ที่ประมาณ10แอมป์ มันจะยืดการใช้งานของแบตเตอรี่เราไปได้เยอะเลยครับหลายชั่วโมง
พี่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อครับผู้ใดสนใจเด้อนะครับ
สุดยอดครับพี่น้องครับ
ครับ
คือเราชาร์จไฟครั้งหนึ่งเนี่ยเต็มมันเต็มปั๊บคือถอดออกแล้วมันสามารถเก็บไฟได้ประมาณ1
ครับ
วันถึง2 วัน
ใช่วันเต็มๆเปิดได้เลยครับถ้าเปิดทั้งวันตั้งแต่เช้ายันมืดจะเปิดได้ทั้งวันแต่ถ้าเปิดถึง2-3
ใช่
วันไม่ถึงแน่นอนเพราะว่าเราอยู่มันอยู่ที่สภาพอากาศถ้าเราจอดกลางแจ้งยิ่งจะทำงานหนัก
อ่า
อ๋อถ้าอากาศร้อนก็จะทำงานหนัก
ใช่ใช่มันจะทำงานหนักหน่อยครับแต่ก็ตัดแน่นอนเพราะห้องแค่นี้ยังไงคอมเพรสเซอร์ก็ตัด
อ๋อนี่คือแบตอันนี้คือแบตเตอรี่ครับ
ใช่ครับแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์แบต
ชาร์จ ให้มันเต็มตรงนี้คือ ถ้าพูดง่ายคือหน้าหนาวอ่ะหน้าหนาวอ่ะใช้ได้วันสองวันไปเลยหน้าหนาวอ่ะ
เต็ม 100% ครับ โอ้เกินครับนั่นแหละตัดแล้วตัดอีก
ครับ ใช่ครับ
หน้าหนาวตัดจนวิน
หน้าหนาวคือเปิดได้สบายได้3 มือ2 มือ3 มือเลย
เปิดได้สบายครับแมนแมน แมน
นะครับขึ้นเราได้กับ3มือ
แมน
หน้าหนาวเปิดได้ใส่ได้โดน
ใช่ครับประมาณนั้น
แมน
นะครับโอ้แน่นอนครับอันนี้
เพราะว่ายืนยันเลยว่าห้องเล็กๆอย่างนี้อยู่ได้นาน
โอ้นอนแบบนอนสบายแล้วเย็นเย็นพี่
ใช่ใช่ครับ
เย็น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 ครับ
น้องเย็นบักคักเลยครับ
ขนาด
25 องศาครับเย็นแบบ
ขนาดอยู่ซื่อยังเย็นพี่น้องครับนี่
นี่มันนี่ดัดแปลงเฮ็ดเตียงใช่นี่มันเนาะ
ขนาดนอนอยู่ข้างนอกยังเย็นเลยครับ
ครับ
เตี
แมนครับ
แต่ปูก็นอนสบายแล้ว
ยงเล็กๆนะครับ นอนสบาย
รถคันนี้ มีอันวลีว่า
ก็ประมาณนี้
ไว้นอนครับห้ามนั่ง
อ๋อ ห้ามนั่งนะครับ
นั่งบ่ได้ครับหัวต่ำ
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเตียงแล้วเตียงอยู่ประมาณนี้แล้ว
ใช่ ครับแต่ว่าเวลาเขานั่ง
คือขึ้นมาคือนอนเลย
แม่นครับแต่ว่าเขานั่งเขาก็ตูดเข้าไปได้เขาก็นั่งเขาตูดตัวนี้เข้าไปอันนั่งคือไอ้นี่ครับ
นี่อย่างเนี่ย
แล้วสอบถามช่างคือตอนนี้ติดอย่างนี้คือติดแคลิบอยอย่างนี้คือราคาเท่าไหร่ครับ
เนี่ย อ่ะ
แอร์เนี่ยมัน17,000พร้อมติดตั้งครับ ตัวแอร์แค่17,000แต่แบตเตอรี่เนี่ย28,500 เซตนี้45,500ครับ
อ่า เอาพี่น้องฟังนะครับ
เซตนี้นะครับแบตเตอรี่แล้วก็แอร์นะครับ 44,500 บาท
สายแคมป์สายนอน
สายแคมป์
วิ่งสายจอดนอน
สายจอดนอน
แน่นอนมากสุดยอดมาก
ง่วงไหนนอนนั่นได้ครับ
ใช้ชุดนี้ไปจบ
โอ้โห สุดยอดครับพี่น้อง แอร์ใหม่เอี่ยมเลย
ติดให้สวย
8,000 BTU
แอร์อะไรนะคะเขาเรียกแอร์อะไร
ๆเป็นแอร์ DC ครับแอร์คอมไฟฟ้าแอร์ DC
แอร์ DC
ใช่มันใช้กระแสไฟ DC ครับปลอดภัยไม่ใช่แอร์บ้านแอร์บ้านเนี่ยถ้าใช้แอร์บ้านมันจะอยู่ในรถมันต้องลงกาวมันอันตรายครับถ้าเป็นโครงแบบโครงเหล็กแบบรถนะครับถ้าไม่ใช่โครงไฟเบอร์อันตราย
โอ้ยมันเย็นสบาย
แล้วช่างทำงานเร็วมากครับ
สบายฉ่ำเลย
มาบางใดๆเห็นได้ที่ผมทักหาไอ้เด้ แป๊บเดียวเสร็จอะ
จอมากจอม
เพราะว่าพี่เขางานเยอะครับดูแอร์หลังรถได้ครับประมาณ20ตัว
ดีนะเนี่ย เยี่ยมเลย
งานเยอะงานเยอะครับผม
ตอนนี้งานติดตั้งเยอะไหม
200 ก็งานคือ
โหเยอะครับผม ใช่ เนี่ยผมติดรถมา13 ตัว
สบายเลยไอ้ไม่ได้ไปหารีสอร์ท
อ่า
เดี๋ยวไป หนองคายหนองคายเสร็จก็กระโดดไปเชียงใหม่ครับแล้วก็ย้อนกลับมาที่แพร่ตาก แล้วก็มาโคราชอีกรอบหนึ่งแล้วก็กลับบ้านไปงานต่อครับ
อืม ออกหนึ่งรอบต้องให้คุ้มนี่
ยอดยอด
ใช่ถ้ามาน้อยมันไม่คุ้มครับเพราะว่า
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้
มันได้ตัวไม่กี่บาทเอง
ใช่
3,500 วัตต์
ใช่ครับอินเวอร์เตอร์แปลงเป็นไฟบ้านครับใช้ไฟบ้านได้ด้วย
มีมอเตอร์
ก็เหมือนกับรถของพี่แหละมอเตอร์โฮมเนี่ย
ครับ
ใช่
แล้วแปลงเป็นไฟบ้านกัน
ใช่
พี่น้องสิบ่เสียครับซ้ำรถไอ้ต้นนี่บ่น้อย
เฮ้ยพี่น้อง
อันนี้ใหญ่คักไม่กระดานนะ
หมดชุดนี้สองเนี่ยชุดนี้ทั้งแอร์ทั้งอินเวอร์เตอร์ทั้งแบต
45,500
45,500 บาทพี่น้องใครสนใจติด
แล้วคันนั้นหมดเท่าไหร่ครับ
นะครับ เนี่ยคันนี้ก็ เกือบ500,000ครับ
ไม่ธรรมดาครับของพี่ต้น
ตู้แคมป์
มีทุกอย่าง
ตู้นอน
มีทุกอย่าง
เหมือนเรายกบ้านไป
ใช่ใช่ห้องน้ำ
เหมือนเรายกบ้านไปงานนะพี่ต้น
อันนี้จบ
มาตรฐานมาตรฐาน
นี่ทำอย่างนี้ไปก่อนก็
โอเคครับเสร็จแล้วพี่น้องครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ถือว่าสะดวกสบายไปอีกขั้นหนึ่ง
ใช่มีแอร์
นะครับ
จะได้
ก็สบายเลย
เดินทางแล้วก็นอนพักผ่อน
กับฝากพี่น้องติดตามเนี่ยกันแล้วกันเด้อนะครับผมกับช่องนนท์ชานนท์ลำเพลิน
อาชีพหมอลำคืองานหมู่เว้นต้องนอน
Official นะครับพี่น้องครับจะได้
นอนในรถ
เราไม่ต้องไปง้อ
เป็นกำลังใจฝาก
หาห้อง
รีสอร์ท
กดติดตามให้น้ำแน่กันแล้วกันเด้อนะครับฝาก
ใช่ save ตังค์
save ตังค์ได้มาก
พี่ต้นด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ผมบอกเลยว่า
พี่ต้นวิ
มาก
มลชัยลำเพลิน
ประหยัดขึ้นเยอะเลย
หาจอดที่มีห้องน้ำอยู่
Official นะครับฝากในกันแล้วกันถ้าผู้ใดสนใจพี่น้องก็ติดต่อ
ห้องน้ำของน้ำบัตรน้ำโรงเรียน
ทักสอบถามได้ที่พี่น้องเด้อขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ
น้ำห้อง เอาสุดยอด